Know you've been a good friend.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอน ทองนะคะ
Been there through the thick and thin.
ก่อนอื่นหมอนต้องขอโทษทุกๆคนนะคะที่มาลงคลิปให้ช้านะคะ พอดีว่าติดเปิดร้านใหม่อยู่นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารเช่นเดิมนะคะสำหรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะคะในเครือข่ายของ AIS ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนไปนะคะจากเน็ตไม่อั้นก็มีจำนวนจิกนะคะจำกัดให้มานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะ ก่อนไปชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่าเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับแพ็กเกจเน็ต ห้าจี อ่าอันนี้สำหรับคนที่ใช้มือถือที่รองรับ ห้าจี แล้วก็ซิมเป็น ห้าจี คุณก็สามารถเลือกแพ็กเกจนี้ได้เลยนะคะเน็ต ห้าจี ให้มาจำนวน ยี่สิบ กิกนะคะ ความเร็วอยู่ที่ สิบห้า เมกะบิต แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ได้ AIS Wi-Fi ฟรี ตัวนี้นะคะ เดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ต้องการสมัครกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าสองสามหนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก เป็นระบบเติมเงินนะคะ สมัครได้เลยนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่สอง เน็ต ห้าจี ให้มาจำนวน สิบ กิกนะคะ พอเราเล่นครบ สิบ กิกแล้วเนี่ย ก็จะปรับความเร็วเหลือ สิบห้า เมกะบิตนะคะ โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่นานครั้งละ สิบห้า นาทีนะคะ Wi-Fi AIS ฟรี ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ราคาที่หมอนแจ้งคือรวมภาษีแล้วนะคะ ทุกแพ็กเกจเลย รหัสสมัครก็คือดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าสองสามศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยนะคะ ต่อมาแพ็กเกจเน็ต ห้าจี สิบ กิกนะคะ พอครบ สิบ กิกปุ๊บ ปรับความเร็วลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิต เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนเดิม แต่ไม่มีโทรฟรีให้แล้วนะคะ จะได้แค่ AIS Wi-Fi ฟรี ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ รวมภาษีแล้วนะคะ สมัครได้เป็นแบบเติมเงินนะคะ ย้ายค่ายมาก็ได้ กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกศูนย์เก้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยนะคะ เติมเงินให้ครบจำนวนนะคะ แล้วก็สมัครนะคะ ต่อมาแพ็กเกจสุดท้ายสำหรับคนที่ใช้ ห้าจี นะคะ ได้เน็ต ห้าจี จำนวน ห้า กิกนะคะ พอครบใช้ครบ ห้า กิก ก็จะปรับความเร็วลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิต ได้ Wi-Fi AIS ฟรี ไม่มีค่าโทรให้ ราคาเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รวมภาษีแล้วนะคะ สมัครได้ซิมใหม่หรือย้ายค่ายมาก็ได้นะคะ ถ้าเป็น ห้าจี นะคะ สำหรับรหัสที่ใช้สมัครก็คือดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกศูนย์แปด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยนะคะ ราคานี้แพ็กเกจนี้อยู่ได้ หก เดือนนะคะ ต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วัน ต่อมาเรามาดูแพ็กเกจสำหรับคนที่ใช้มือถือ สามจี หรือ สี่จี นะคะ ก็ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกัน แต่จะปรับความเร็วนะคะ จากเดิมได้ สี่ เมกไม่อั้นตลอดทั้งเดือน แต่ตอนนี้เน็ตให้มา สาม กิก อ่า สามสิบ กิกนะคะ เน็ตเร็ว สี่ เมกะบิตจำนวน สามสิบ กิก พอครบ สามสิบ กิก ก็จะปรับลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิต Wi-Fi ais ฟรี ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ รหัสสมัครก็คือดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าศูนย์สองสี่สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ ต่อมาสำหรับแพ็กเกจที่สอง เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ แต่ให้มาที่ความเร็ว สิบห้า เมกะบิตจำนวน ห้าสิบ กิกต่อเดือน พอครบ ห้าสิบ กิกนะคะ จากนั้นความเร็วจะปรับลดลงนะคะ เหลือ หนึ่ง เมกะบิตนะคะ อ่า อันนี้เคล็ดลับโทรฟรีนะคะ โทรฟรีนานครั้งละ สิบห้า นาทีด้วยสำหรับแพ็กเกจนี้นะคะ ส่วนเกินนะคะ นาทีละ หนึ่ง บาทนะคะ ใครที่ใช้แพ็กเกจนี้นะคะ สองร้อย บาทต่อเดือน คุณจะได้โทรฟรีทุกเครือข่ายได้ Wi-Fi ais ฟรีด้วยนะคะ ตัวนี้เคล็ดลับโทรฟรีเลยนะคะ สำหรับแพ็กเกจเน็ตความเร็ว สิบห้า เมกะบิตจำนวน ห้าสิบ กิกนะคะ เมื่อใช้ครบแล้วความเร็วก็จะปรับลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิตนะคะ แต่เล่นได้ตลอดทั้งเดือนนะคะ สองร้อย บาทนี้รวมภาษีแล้วนะคะ สมัครดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าศูนย์สองหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยค่ะ ถือว่าคุ้มนะคะ แพ็กเกจนี้ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะ ต่อมาเน็ตความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิต ให้มาอยู่ที่ ห้าสิบ กิกนะคะ เมื่อเราใช้ครบ อ่า เจ็ดสิบ กิกนะคะ ขอโทษที เมื่อเราใช้ครบแล้วเนี่ย ความเร็วก็จะปรับลดลงเหลือแค่ หนึ่ง เมกนะคะ เล่นได้ตลอดทั้งเดือน Wi-Fi ais ฟรี แต่ไม่มีค่าโทรฟรีให้นะคะ สมัครได้โดยการเติมเงินเข้าไปนะคะ หรือย้ายค่ายมา กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าศูนย์สองเจ็ด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยค่ะ ทุกแพ็กเกจที่หมอนบอกจะต่ออายุให้อัตโนมัติทุก สามสิบ วันนาน หก เดือนนะคะ และแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจมันจะใช้ครบจำนวนที่เขาให้มา สามสิบ กิก ห้าสิบ กิก หรือ เจ็ดสิบ กิก จากนั้นความเร็วจะปรับลดลงเหลือ หนึ่ง เมกนะคะ หนึ่ง เมกะบิต เล่นได้ตลอดทั้งเดือนนะคะ ก็คือไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกันนะคะ หนึ่ง เมกะบิตนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันช่อง